ให้พี่เล่าถึงเหตุการณ์วันนั้นให้ฟังอีกครั้งหนึ่งอะค่ะว่าเกิดอะไรยังไงขึ้น
ครับ เหตุการณ์วันนั้นนะครับ ก็คือ ตอนประมาณเวลาตี 3มะนาวเขากลับมาจากทำงานนะครับแล้วเขาก็ไขประตูมาก็พบ ผมกับน้องคนนั้นอยู่ที่โซฟา ครับ
แล้วคือยังไงคะคือพี่กับน้องคนนั้นคือยังไงเอ่ยความสัมพันธ์ทำไมถึงได้มาอยู่ด้วยกันตรงนั้นอะไรตรงนั้นนะคะ
ผมกับน้องคนนั้นคือเพื่อนน่ะแนะนำให้รู้จักครับ และน้องคนนั้นเขาก็มาหาผมตอนประมาณเวลาตี 1ฮะ
เพิ่งรู้จักกันใช่ไหมคะ
เพิ่งรู้จักครับผม
จากการแนะนำของเพื่อน
อะไรนะครับจากการแนะนำของเพื่อนใช่ครับ
เพิ่งรู้จักกัน คือยังไงอะคะคือหมายความว่า
คือก็คือชวนน้องเขามาหาครับ
เพื่อนเขาแนะนำว่าน้องเขาเป็นใครอะไร
เพื่อนเขาก็แนะนำน้องให้รู้จักเฉยๆครับ
แต่ไม่ได้บอกว่าน้องเขาเป็นใครทำงานอะไร
คือเมื่อข่าวมันออกมาขออนุญาตถามตรงๆก็คือข่าวออกมาคือน้องเป็น
ครับ
sideline เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เราแบบ เรียกมาจริงๆแล้วคือ
ครับ จริงๆเรื่องนี้เนี่ย ได้มีการให้การกับตำรวจไปแล้วนะครับยังไงเดี๋ยวให้ทางตำรวจเขาไป ดำเนินการต่อดีกว่าครับ
คือเราไม่รู้ใช่ไหมคะว่าน้องเป็น
ครับใช่
เหมือนกับความถูกใจส่วนตัวหรืออะไรแบบนี้เหรอคะความสัมพันธ์เพราะว่าคือต้องที่ต้องถามเพราะว่ามันเป็นเหมือนมันทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมาค่ะ ว่าเพราะเรานอก
อืม
พาผู้หญิงคนอื่นเข้ามาในห้องอะไรอย่างเงี้ย คนเขาก็จะแบบสงสัยว่าเป็นยังไงความ
ครับ อืมก็คือเพิ่งจะรู้จักกับน้องคนนั้นเขาเหมือนกันครับถูกใจหรือเปล่าอันนี้ผมก็ยังไม่สามารถตอบได้แต่ว่า เพิ่งจะรู้จักเพิ่งจะได้เจอวันนั้นน้องเขาผมเป็นคน ให้น้องเขาเข้ามาที่ห้องเอง
พอมะนาวกลับมาเจอแล้วยังไงต่อคะ
ครับ ก็เป็นอย่างในคลิปนะครับ
คือก็ เห็นว่ามีการทำร้ายร่างกายกันด้วยมะนาวเป็นคนตบพี่เอง
ใช่ครับ
แล้วตอนนั้นยังไงเอ่ย เหตุการณ์หลังจากนั้นนะคะพอแบบมะนาวเข้ามาเห็นแล้วปุ๊บยังไงคะเพราะว่าในคลิปก็คือมีการไล่ออกไปทั้งที่น้องเขาไม่ใส่เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ดูเหมือนน้อง
ก็เป็นอย่างในคลิปอะครับ
เขากลัวมากก็เลยคนก็เลยคิดว่ามีอาวุธอะไรหรือเปล่า
อ๋อไม่มีอาวุธครับน้องเขากลัวผมเชื่อว่าเป็นเพราะคือเขาได้ยินเสียงมะนาวตบผมอะครับ ตอนแรกก่อนที่จะถ่ายคลิป เสียงผมก็ทะเลาะกับมะนาวอยู่ค่อนข้างเสียงดังมากเหมือนกันน้องเขาเลยกลัว ครับ
ที่ตอนผ่าแล้วในตอนนั้น ที่มะนาวบอกเปิดไปแล้วเจอพี่ตองแบบอยู่ที่โซฟาเลยอันนั้นเรื่องจริงไหมคะ
เรื่องจริงครับ
แล้วพี่ตองมาบอกว่าพอพี่ตองได้ยินเสียงไขประตูก็คือน้องเขาวิ่งเข้าไปในห้อง
น้องเขาวิ่งเข้าไปในห้องนอนครับ
ก็คือพี่มะนาวเห็นตอนนั้นพอดี
ใช่ครับ
แล้วคนก็มองว่าทำไมแบบพี่ตองแบบไม่พูดอะไรเลยในคลิปคือเหมือนแบบ ไม่ปกป้องน้องหรือว่าไม่ยอมแบบห้ามพี่มะนาวเรื่องถ่ายคลิปอะค่ะเพราะว่ามันอาจจะเป็นปัญหาทีหลังได้ทำไมพี่ตองถึงไม่พูดอะไร
ตอนแรกอะจริงๆผมก็ พูดตามตรงคือผมไม่กะจะพูดอะไรเลยด้วยซ้ำครับ แต่ว่าคน เอาไปพูดกันต่างๆนานาซึ่งมันมีเรื่องทั้งเรื่องจริงและเรื่องไม่จริง จนเรื่องวุ่นวายกันไปหมดขนาดนี้ผมจึงตัดสินใจออกมาพูดวันนี้ครับ
ก่อนหน้านี้ที่พี่ให้สัมภาษณ์อะค่ะ
ครับ
คือคนก็จะสับสนนิดนึงเพราะตอนแรกพี่บอกว่าเพื่อนเป็นคนพามาพี่ไม่รู้ตัวเลยพี่หลับไปแล้วอะไรเงี้ยตื่นขึ้นมาก็เจอน้องผู้หญิงคนนั้นแล้ว
ครับ
จริงๆเรื่องนี้มันยังไงอะคะพี่
จริงๆแล้ว ตอนนั้นผมยอมรับนะครับว่าผมอาจจะให้สัมภาษณ์หรืออะไรออกไปโดยที่พยายามจะ protect ตัวเอง แต่ว่าตอนนี้ การที่ผม protect ตัวเองเนี่ยมันได้ทำร้ายแบบคนที่ผมรักผมจึงต้องออกมาพูด ความจริงในวันนี้นะครับ
เออ คือตอนแรกก็คือเลือกที่จะโกหก
ตอนแรกเนี่ยคือผมพยายามจะ protect ตัวเอง ว่า ไม่เกี่ยวข้องประมาณนั้นครับ
ไม่เกี่ยวข้อง ตอนนี้เลือกที่จะพูดความจริงดีกว่า
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ยังรักพี่มะนาวอยู่หรือเปล่าคะ
อะไรนะครับ
ความสัมพันธ์กับพี่มะนาว
ครับใช่
เราตอนนี้
ยังอยู่กับมะนาว ที่คอนโดครับ
อ๋อ เพราะตอนแรกมีข่าวมาว่าก็หลังจากเหตุการณ์นั้นก็คือเลิกกันไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ผมตามง้อเขาอยู่นานมากครับ
ย้อนไปเหตุการณ์วันนั้นนิดนึงค่ะพี่แน่นอนพี่โดนโจมตีเยอะมากเลยว่าพี่ไม่เป็นสุภาพบุรุษอะไรเงี้ยค่ะปล่อยให้ผู้หญิงคือแฟนตัวเองไปไล่ผู้หญิงที่เขาไม่ได้ใส่อะไรเลยอะไรเงี้ยออกจากห้องไป พี่อยากจะอธิบายเรื่องนี้ยังไงอะคะ
คือณเวลานั้นเนี่ย ตัวผมก็รู้สึกผิด มากๆนะครับต่อแฟนของผม และสาเหตุที่ไม่สามารถ ปกป้องอะไรทางฝั่ง น้องคนนั้นได้เลยเนี่ย เพราะอย่างที่ให้สัมภาษณ์ไปทางรายการนะครับ ว่า เสื้อของน้องเขาอยู่ด้านนอกห้อง ผมไม่สามารถเดินออกมานอกห้องเพื่อที่จะมาหยิบเสื้อของน้องเขาเพื่อที่จะกลับไปใส่ให้น้องเขา ได้เพราะผมไม่อาจละสายตา จากสองคนนั้นได้เลยแม้แต่แป๊บเดียวก็ ผมไม่แน่ใจจริงๆว่ามันจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นนะครับถ้าเกิดผมไม่ได้อยู่ตรงนั้นอย่างน้อยผมอยู่กันก็ยังดีกว่าให้มันมีการทำร้ายร่างกายหรืออะไรกัน ซึ่งเป็นอะไรที่แบบณเวลานั้นผมตัดสินใจทำแบบนั้นนะครับ
เพราะมันจะเกิดเหตุการณ์แย่กว่านี้ใช่ไหมคะ
ผมเกรงว่าจะเกิดเหตุการณ์แย่กว่านี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ครับ
แล้วทำไมเสื้อผ้าน้องผู้หญิงถึงอยู่หน้าห้องอะ
ก็ถูกโยนออกไปนอกห้องณเวลานั้นเนี่ย คือความรู้สึก คืออยากให้น้องเขาออกไปจาก บริเวณนั้นให้เร็วที่สุดเพราะว่ามันเป็นเรื่องระหว่างผมกับมะนาวที่จะ มาก อยู่แล้วครับ
แล้วที่มีข่าวว่าก่อนหน้านี้น้องเข้ามาในห้องเนี่ยเพราะว่ามาหลบด่านตำรวจเนื่องจากน้องเขาไปดื่มไปเที่ยวมาอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ข้อเท็จจริงเป็นยังไง
ข้อเท็จจริงก็อย่างที่เล่าไปเมื่อกี้ครับ
ก็คือเราชวนน้องเข้ามา
ถูกครับ
ก็คือไม่ได้มีการไปหลบด่านตำรวจอะไร
ครับ
พี่คะจากกรณีเนี้ยเคยที่พี่เคยให้สัมภาษณ์ไปค่ะทำให้ทุกคนอาจจะมองว่าน้องเขาเสียหายในส่วนเนี้ยที่น้องเขาคาดว่าอาจจะมีการฟ้องร้องพี่ในส่วนนี้พี่อยากจะ
อ๋ออย่างนั้นก็ ให้เป็น เรื่องของ ทางกฎหมายไปดีกว่าครับเพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าน้องเขาจะฟ้องข้อหาอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อันนี้ในกระแสโซเชียลครับเขาบอกว่าการที่ปรากฏในคลิปครับที่คู่กรณีมีอาการหวาดกลัวเนี่ยส่วนหนึ่งมาจากการที่มีในเรื่องของยาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้องตรงนี้เราจะชี้แจงกับตรงนี้ยังไงบ้าง
มันเกี่ยวอะไรกับยาเสพติดไม่ทราบ
เขาบอกว่าอาจจะน้องก็อาจจะหวาดกลัวหรือว่าเมาอะไรเงี้ย
ไม่ฮะคือน้องเขากลัว ถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือเขากลัวโดนตบมากกว่า
เพราะว่าทาง
แต่มะนาวโมโหมากครับเวลานั้น
แล้วทางที่น้องคู่กรณีออกมาให้สัมภาษณ์กับทางสื่อช่องหนึ่งนะครับว่าการที่ แฟนของคุณตองครับถ่ายคลิปอะไรตอนนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่าทำให้เขารู้สึกว่าแบบถูกกลั่นแกล้งแล้วแบบทางฝั่งคุณมะนาวเนี่ย สะใจตรงเนี้ยเรา จะโปรเทคแฟนยังไง
คือเขาไม่ได้รู้สึกสะใจนะครับอันนี้ต้องเรียนตามตรง คือ เขา ช็อตนั้นเนี่ยคือเขาโมโหผม มากๆเขาจึงถ่ายคลิปเอาไว้ แล้วก็ไม่ได้มีความตั้งใจที่จะเผยแพร่ใดๆทั้งสิ้นด้วย
แล้วตอนนั้นนะคะทำไมพี่ไม่ห้ามอะคะ ไม่ห้ามไม่ให้มะนาวถ่าย
พูดตามตรงก็คือผมก็ไม่กล้านะครับเพราะว่า ตอนนั้นฟิลมะนาวเขาโมโหมากๆแล้วเขาก็ตบผมไปหลายฉากแล้วนะฮะ
แล้วก็ด้วยที่รู้สึกผิดด้วยใช่ไหมคะเพราะว่า
ครับใช่
ตอนนี้รู้หรือยังคะว่าแบบใครเป็นคนปล่อยคลิป
ยังไม่ทราบเลยครับ
ก็คือทางพี่เชื่อในสิ่งที่มะนาวยืนยันเหมือนกันว่าโทรศัพท์หายไม่ได้เป็นคนใส่เอง
ครับ
ตอนนี้ทุกฝ่ายก็เลยโดนขุดคุยเรื่องราวต่างๆในอดีตขึ้นมาหมดเลยโดนผลกระทบยังไงบ้าง
ก็ ไม่เป็นไรครับเพราะว่ามันก็มีผลกระทบอยู่แล้วนะครับจากเหตุการณ์ในครั้งนี้แต่ว่าเราก็ไม่อาจจะห้ามสังคมในการ ที่เขาจะตัดสินใจว่าจะทำยังไงกับเราต่อไปได้บ้างนะครับ
ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับตัวพี่โดยตรงอะค่ะมีอะไรบ้างอะคะพี่
โอ้ยเยอะเหมือนกันฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง คุณแม่โมโห ผม ต้องตามง้อมะนาว ผม อาจจะไม่สามารถ ออกไปทำงานได้ตามปกติ อะไรประมาณนี้ก็เป็นผลกระทบค่อนข้างหนักมากครับ
พี่ไม่สามารถไปทำงานได้ตามปกติเพราะอะไรอะคะเกิดอะไรขึ้น
เพราะไม่แน่ใจว่าลูกค้ามองยังไงกับเรื่องนี้ครับ
แต่ว่าตลอดช่วงที่ผ่านมาคือยังไม่ได้อาจจะยังไม่ได้เข้าไปทำงานเลย
ในส่วนของการดำเนินคดีที่จะฟ้องร้องกลับในส่วนของคู่กรณีเรามีการวางแผนตรงนี้อะไรยังไงบ้างไหมครับมีการปรึกษาทนาย
ก็จริงๆเรื่องนี้ต้องให้ทาง ตำรวจแล้วก็ทางทนาย เป็นคนแบบ รับเรื่องแล้วก็อาจจะ ปรึกษาทางนั้นก่อนนะครับว่าจะดำเนินการหรือว่ารับมือยังไงเพราะผมยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะเป็นเคสอะไรยังไงบ้าง นะครับตอนนี้ก็ได้แต่พยายามดำเนินการ ดำเนินชีวิตประจำวันให้ได้ก่อนนะ
อยากให้เรื่องนี้จบรูปแบบไหน
ส่วนตัวอยากให้จบ ที่ผมเนี่ยครับ
ก็คือไม่อยากให้มีการฟ้องร้องหรืออะไรกัน
จริงๆแล้วไม่มีใครอยากให้มันมีเรื่องอย่างนั้นหรอกครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องค่าใช้จ่ายทั้งเวลา และการดำเนินชีวิตต่างๆมันกระทบไปหมดนะครับ ถ้าเรื่องนี้จบยิ่งเร็วได้มันก็ยิ่งดีครับ
ตอนนี้มะนาวเป็นไงบ้างอะคะ
มะนาวเขาก็โอ้โห เขาก็ได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้ค่อนข้างมากนะครับ แต่เขาก็ได้กำลังใจที่ดีจาก เพื่อน แล้วก็กำลังใจที่ดีจากทางครอบครัวเขานะครับ
คือทางน้องเขาว่าเขาบอกว่าให้มะนาวหรือว่าพี่นะคะเข้าไปคุยเพื่อขอโทษต่อหน้ารู้เห็นเขาอยากเห็นความจริงใจเนี่ยที่จะไปไหมคะ
จริงๆแล้วอย่างที่บอกเมื่อกี้ทางรายการนะครับคือ การที่พวกผมออกมาขอโทษผ่านทางรายการเนี่ย ผมว่าเป็นอะไรที่ ที่ มันยิ่งใหญ่กว่าไปขอโทษกับเขาเพียง2 คน 3 คนอีกนะครับ เพราะว่าการออกมาขอโทษผ่านรายการเนี่ย ต้อง ขอโทษผ่าน คนตั้งกี่คนต้องมีตั้งกี่คนที่มารับรู้ในเรื่องนี้ มีตั้งกี่คนที่เห็นถึงความจริงใจเห็นถึงความตั้งใจของพวกผม นะครับ
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเข้าไปพูดคุยต่อหน้าเนี่ยมันอาจจะ เขาอาจจะยอมหรือว่าอาจจะดีกว่านี้
ต่อหน้ากับผ่านรายการผมยังไม่เห็นว่ามันจะต่างกันอย่างไรนะครับเอาจริงๆ คือผมขอโทษผ่านรายการ ก็แสดงถึงความจริงใจมากพอนะครับ ผมมองแบบนั้น
ตอนนี้ในเรื่องของคดีอะค่ะมันถึงไหนแล้วคะหรือว่าเราต้องทำอะไรต่อไปยังไงบ้าง
ก็ ในเรื่องของคดีเนี่ย เรื่องพรบคอมพิวเตอร์เรายังไม่ทราบเหมือนกันครับ ว่าจะเป็น คดีออกมาเป็นรูปแบบไหน แต่ว่าในเรื่องของหมิ่นประมาทกับ ข่มขืนใจให้ออกจากห้อง อันนี้ก็ได้ ให้ปากคำกับตำรวจแล้วก็ ทางตำรวจทางกฎหมายก็ได้ดำเนินการไปในเบื้องต้นบ้างแล้วนะครับ
ขอถามในกรณีของมะนาวอะค่ะมันมีข่าวออกมาแม้กระทั่งมีตัวไลน์หลุดออกมาอะไรเงี้ยว่าตัวมะนาวเองก็ ขออนุญาตนะคะคือตัวมะนาวเองก็ทำอาชีพ ส่งเด็กเป็นเอเย่นด้วยเหมือนกันนะคะพี่ในฐานะที่เป็นแฟนพี่จะ
ส่งเด็ก
อธิบายเรื่องนี้
พอจะทราบเรื่องนี้บ้างไหม
เรื่องนี้ผมทราบครับแต่ว่า ต้องเรียนอย่างนี้ว่ามันไม่ใช่ การส่งเด็กหรือเป็นเอเย่นแบบนั้นนะครับ มะนาวเขาจะมีกลุ่มไลน์อยู่กลุ่มหนึ่งที่ เป็นกลุ่มเกี่ยวกับกลุ่มพิตตี้กับเขากับเพื่อนๆนะครับ เวลาที่บางที ผู้ใหญ่หรือว่าเจ้าของกิจการบางกิจการเนี่ยต้องการที่จะ ให้พิตตี้ไปยืนเพื่อ present สินค้าให้กับบริษัทเขา เขาก็จะมีการติดต่อผ่านมา ทางมะนาวบ้าง และมะนาวก็มีการ ถามเพื่อนฝูงของเขานะครับเพื่อที่จะแบบ ว่าใครสนใจงานนี้ไหม เสร็จแล้วก็คือ เหมือนกับแนะนำเพื่อน ให้ไปรับงานแบบ present สินค้าให้กับลูกค้ามากกว่า นะครับ เรื่องนี้ผมทราบดีเพราะว่า ผมเองยังเคยให้มะนาวเขาแนะนำเพื่อนๆเพื่อที่จะมายืนให้กับสินค้าของเพื่อนผมยังมีเลยนะครับ
เรื่องนี้ยังไงบ้างอะคะพี่เพราะว่าแน่นอนอะเรื่องข่าวมันออกมาพี่ก็โดนมองว่านอกใจแฟนไปแล้ว
ครับบทเรียน ที่ ชัดที่สุดก็คือ ว่าจะไม่ทำแบบนั้นอีกนะครับมันการสูญเสียความไว้วางใจจากคนที่รักเนี่ย มันยากที่จะได้กลับมาคืนนะครับ
ตั้งใจว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
จะไม่ทำแบบนั้นอีกครับ
ประเด็นหนูขอย้อนถามนิดนึงค่ะคือมันมีกระแสว่าที่พี่มะนาวโดนไล่ออกจากคอนโดอะค่ะอยากให้พี่ตองแบบพูดเรื่องนี้
ครับ ตอนแรกคุณแม่ผมเขาก็โมโหมาก แล้วก็ มีการคุยกันว่า อาจจะให้มะนาวเขา ไปอยู่ที่อื่น แต่ว่าตอนนี้ครับ ได้คุยกับคุณแม่แล้ว แล้วก็อธิบายให้เขาเข้าใจ ครับแล้วตอนนี้ก็คือยังอยู่กันที่คอนโดเหมือนเดิมครับ
อืมก็คือสถานะก็คือยังคบกันยังอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม
ครับ ครับ
พี่ตองอยากจะฝากอะไรถึงสังคมไหมคะกับเรื่องนี้
ใช่
ครับเรื่องนี้มัน ก็ จริงๆแล้ว อยากให้เป็นอุทาหรณ์ นะครับ การไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การนอกใจคนที่เรารัก หรือแม้แต่เรื่องของ การถ่ายคลิปแล้วก็โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับก็ อยากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์แล้วก็ ไม่อยากให้ ผู้คน ทำสิ่งที่ผมทำลงไปนะครับ
โอเค
ครับ
ขอบคุณนะ